ส่งการบ้านนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะคะ ทุกคนทำแบบไหนนะคะ มาตามแม่กันได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะจิวออกกำลังกายวันที่หกของเดือนเพิ่งได้วันที่หกของเดือนนะคะ ทั้งที่วันนี้วันที่สิบสี่ของเดือนแล้วเนาะว่าจิวทำยังไงหุ่นมันถึงไม่พังนี่นะคะ มาค่ะ จิววันนี้นะจิวกินกาแฟหนึ่งซอง โกโก้หนึ่งซอง โปรตีนเบสสามแคป เบสสามแคปนะ พัดสามแคปนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายหกท่าง่ายๆที่ห้องตามนี้เลยนะคะ ท่าที่หนึ่งกระโดดตบห้าร้อยครั้ง ท่าที่สองสควอตห้าสิบครั้ง เกร็งหน้าท้อง ขมิบตูด ท่าที่สามบิดเอว ข้างละห้าสิบครั้ง เอาให้สุดเกร็งหน้าท้องด้วยนะ นี่ สอง อ่า เปลี่ยนข้าง ข้างละห้าสิบนะ อ่า ต่อไป ท่าที่สี่ บิดเอวข้าง ปั้นเอวเอสกัน ข้างละห้าสิบนะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ท่าที่ห้านะคะ ทำแบบนี้นะ ข้างละห้าสิบเช่นเดียวกันนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะ เหยียดให้สุด เปลี่ยนข้าง เหยียดให้สุดนะ เกร็งหน้าท้อง อ่า ท่าที่หก มาฉี่นะคะทุกคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เกร็งหน้าท้อง อ่า เอาให้ตึงๆไปเลย อ่ะ ปึ๊บ ม้วนนี้นะคะ เกร็งหน้าท้อง โอเค ครบหกท่านะคะทุกคน สำหรับวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายให้กินโปรตีนเบสห้าแคป ผัดห้าแคป กาแฟวันละสามซอง โอเคไหมคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ